เคยสงสัยไหมว่าแมวของเรากรนได้จริงหรือเปล่า คำตอบคือ จริงแท้แน่นอน แต่การกรนของน้องแมวไม่ได้เหมือนกับคนเสมอไปนะ วันนี้เราจะมาเปิด ห้า ความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับเสียงกรนน่ารักๆของน้องแมวกัน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า การกรนของแมวเกิดจากการสั่นสะเทือนของเนื้อเยื่อในลำคอและจมูกขณะหายใจ ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นท่านอนที่ทำให้ทางเดินหายใจแคบลง เหมือนเวลาเรานอนท่าแปลกๆ แล้วหายใจไม่สะดวกนั่นแหละ หรือบางทีก็เกิดจากน้ำหนักตัวที่มากเกินไปทำให้อ้วนจนไปเบียดบังทางเดินหายใจของน้องแมวได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ การกรนอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพบางอย่างได้เหมือนกัน เช่น โรคทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดอยู่ในจมูก หากน้องแมวกรนเสียงดังผิดปกติ กรนบ่อย หรือมีอาการอื่น ๆ ร่วมด้วย เช่น หายใจลำบาก มีน้ำมูกไหล ซึม ไม่กินอาหาร ควรรีบพาไปหาคุณหมอเพื่อตรวจเช็คนะ ทีนี้มาถึงเคล็ดลับง่าย ๆ ที่จะช่วยลดเสียงกรนของน้องแมวได้บ้าง อย่างแรกคือ ควบคุมน้ำหนักให้น้องแมวอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โดยให้กินอาหารที่มีคุณภาพดี และออกกำลังกายเป็นประจำ นอกจากนี้การทำความสะอาดที่นอนของน้องแมวเป็นประจำก็สำคัญ เพราะอาจมีไรฝุ่น หรือสิ่งสกปรกสะสมอยู่ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการแพ้และกรนได้ ลองสังเกตท่านอนของน้องแมวดูสิ บางทีแค่ปรับท่านอนให้น้องแมวสบายขึ้น ก็ช่วยให้หายใจสะดวกและลดเสียงกรนได้แล้วนะ อย่างเช่น จัดหมอนหนุนให้ศีรษะของน้องแมวสูงขึ้นเล็กน้อย หรือแค่พลิกตัวให้น้องแมวนอนตะแคงก็อาจช่วยได้ รู้ไหมว่าการกรนของแมวไม่ได้น่ารำคาญเสมอไปนะ ในบางครั้งมันอาจเป็นสัญญาณว่าน้องแมวกำลังรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากๆเลยต่างหาก ลองนึกภาพตามนะ น้องแมวกำลังขดตัวอยู่บนตักเรา ส่งเสียงกรนเบาๆ คลอไปด้วย แค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้วใช่ไหมล่ะ สรุปแล้วการกรนของน้องแมวเป็นเรื่องปกติได้ แต่ก็ต้องสังเกตอาการอื่นๆ ร่วมด้วยเสมอ หากมีอะไรผิดปกติ ควรรีบปรึกษาคุณหมอ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของน้องแมวให้แข็งแรงอยู่เสมอนะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีความสุขกับการเลี้ยงน้องแมวที่น่ารักของเราไปนานๆเลยล่ะ